ค่ะมาพาเบิ่งมามาพามาเบิ่งแมวออกลูกเนาะจ้ะเนาะ
ออกอีกแล้ว ตอนนั้นก็ออกมาแล้วสามตัว
เออ จ้านี่เนี่ยกำลังช็อตเด็ดช็อตเด็ด
สีส้มนะคะเหมือนพ่อเลย
อืม นี่ออกมาตัวหนึ่งสีส้มสีส้มนี่คือพ่อเขาเนาะค่ะเนาะพ่อเขาสีส้ม นี่กำลังออกอีกตัวหนึ่งอยู่ค่ะ กำลังออกอีกตัวหนึ่งอยู่
นี่มันร้อง
อืมอืมอืม
มันร้องอยู่ข้างในท้อง
โอ้ นี่เอ้า
นั่นไง ไม่รู้เสียงตัวนี้อยู่ตัวข้างใน
นี่ อันออกเทื่อนึงแล้วค่ะออกคอกหนึ่งสามตัว อันตายสองตัวเนาะค่ะเนาะ มันกำลังออก
กำลังออกเหรอทำไมไม่ออกมาที
มันกำลังนั่นอยู่
ยายเราไม่ตัดสายให้น้องเหรอ
เดี๋ยวน้องก็หลุดออกเองหนูไม่ต้องทำอะไรหรอกเรานะ เออเห็นไหม กำลังออกออกกำลังสิออกมาอีกตัวที่สองเนาะจ้ะเนาะตัวนี้ออกมาแล้วสีสีส้ม จ้ะ นางทำความสะอาดรุนเลียลูกไอ้ตัวที่สองกำลังสิออกมานี่กำลังมุดออกมาแล้ว
เฮ้ย
โอ
ยังเลียอีกอยู่
้ อืม อืมเดี๋ยวมันจะกัดมันจะหวงลูกอย่าพึ่งมันจะ
ไม่ ตอนนั้นที่มันคลอดมันยังไม่ห่วงเลย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันออกเสร็จก่อน เผื่อมันหวงแหมจะกัดเอา อืมอืมมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้ะนะยี่สิบเก้าเมษา อันเพิ่นออกคอกที่สองนี่คอกแรกออกวันที่สิบแปด สิบแปดอันหยังเนาะเดือนหยังเนาะ
จะออกแค่ตัวเดียวบอ
มันห่างกันแค่หกเดือนมันก็ออกอีก ห่างห่างกันหกเดือนกับท้องท้องนั่นเนาะค่ะเนาะท้องนั้นออกสามตัวตายสองยังหนึ่ง เออเนาะ
ลูกมันเดินไม่ได้
อืมเดินไม่ได้หรอกลูกเขาเป็นเด็กอยู่ นี่นี่นี่โอ้ยออกมาแล้วเขามีซ้ำนี่เอ้าอันนี้ว่ามัน เอาหัวออกตัวเดียวบ่คือว่านั่นออกแท้
คงงั้นหรือเปล่า
หรือว่าหรือว่าอันนั้นเป็นรก ที่เนี่ยกำลังเหมือนเป็นรกเขาบ่ ดูซิทำไมจะมีลูกน้อยแท้ ฮะฮะ
ปกติไม่เคยมีหนึ่งตัวนะแมวไม่เคยเห็น
เออ เอาดูดูสิออกมาจากตัวรุ่นช่วยกันเนาะจ้ารุ่นช่วยกันเอาเอาตัวแรกเพิ่นเริ่มสิย่างได้แล้วพุ่นน่ะ ตะเกียกตะกายของเพิ่นแล้วพุ่น อืมอย่างนั้นสิออกมาบ่ เด้อ ให้เบิ่งดูมาให้โชคให้ลาภดู
แล้วอีกอย่างหนึ่งมาออกวันหยุดพอดี
อืมถ้างั้นเราไม่เห็นดิลูก ถ้าออกกลางคืนเราก็ไม่เห็น
ไม่ ถ้าถ้าน้องออกตอนบ่ายๆน่ะ
หืม หืม
ถ้าน้องออกตอนบ่ายๆอ่ะเผื่อไอ้โน่มันเห็นมันกัดนะ
อืมใช่
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
อืม
ไม่เป็นสักทีมีตัวเดียวหรือเปล่า
โอ้หรือว่าเออกลัวมีตัวเดียวแหม เดี๋ยวดูก่อนถ้าถ้าถ้าไม่ออกแสดงว่ามีตัวเดียวแล้วรก
เออตัวเดียว
รกมันจะยังไงดูก่อนดูก่อน อืมโอ้ยเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นแมวออกลูกเลยจ้ะนางเฝ้าคักๆเด้อบัด ออกบางหันน่ะยายใสพากันนอนหลับ ตื่นมาแล้วสามตัวนอนไล่ซ้ายเรียงกันอยู่
ไม่ได้นอนหลับ
เอาแล้วนอนหลับออกประมาณตีหนึ่งตีสองวันนั้นนะลูกคอกนั่นน่ะโอ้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 ยลูกโอ้แสดงว่าออกแค่นี้ แมวเมียจ๋าแกจ๋า แก
โอ้ยจะกินอย่างเดียวเลย
โอ้ยเออกินแล้ว เออแมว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  โอ้ยยายโอ้ย
ว่าจะคาบหัวลูกวะน่ะ
โอ้ย ขนาดเฝ้าอยู่เด้เนี่ย
แต่ก็
ยายมันกัดแม่โอ้ยกินไหมลูกเอากินก็กินไปซะ
แต่ยังก็ได้เห็นอยู่หรอก
โอ้ยเอาถุงมือไม่ยายไปลูกไปยายสิใส่ถุงมือโอ้ยมันกินไปแล้วบ่ทันแล้วเอิญ
เอาเอาถุงมือใส่ไว้เตรียมพร้อม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันกินไปหมดแล้วลูกยาย
มันออกตัวเดียวเหรอ
ยายยายก็นึกว่ามันจะนั่นอยู่ โอ้ยมันออกตัวเดียวแหม
ไม่เหมือนไอ้กิน
มันมีตัวเดียวแหม โอ้ยไม่ทันเลย นึกว่ามันจะมีอีก
เอาถ้าถ้ามีโลกมัน
โอ้ยมันมันมันออกแค่นี้ลูก มันมีตัวเดียวมันกินถ้าถ้ามันออกมันต้องมีอีกอันนี้โลกมันมัน
เอาแล้วทำไมตอนนั้นไม่มีโลกอ่ะ
มันกินเห็นปะอันนี้ก็กิน โอ้อันนี้ก็กินเข้าไป โอ้กินโลกเข้าไปเอามันบ่ทันจ้าว่าสิญาติโลกน้ำเพิ่นอยู่เอาบ่ทันเนี่ยเนี่ยกินเข้าไปแล้ว โอ้ ว่าสิได้ของดีว่าซั่น เอาไปแล้วโอ้มีลูกตัวเดียววันนี้เออ มีลูกตัวเดียว มันออกมาเนี่ยยายนึกว่าลูกมันจะออกอีกยายก็เลยยัง
มันจะออกมาอีกบ่
บ่ถ้าออกมามันก็ออกแล้วลกออกทีหลังอันนี้ลกออกแล้วคือไม่มีลูกแล้ว โอ้ยออกตัวเดียวโอ้โอ้โอ้ออกตัวเดียวก็ดีขึ้นกันละ โอ้ยจะมันบ่ทันหั่นนี่เรากินโอ้ย วิธีมันกินมันเป็นอย่างนี้เองตัวหนู ยายก็นึกว่ามันจะออกมาแล้วมันจะ อันนั้นไม่น่า
ไม่เหมือนไอ้กินเลย
เออไอ้กินมันไม่กินไงไอ้นี่มันกิน
กิน
เอากินเหมือนกันบ่
กินทั้งตับกินทั้งอะไรแม่เอาไปตากได้อันเดียวที่เหลือมันกินหมด
อ๋อ เอาทันอันนี้ยายนึกว่ามันจะออกลูกอยู่นึกว่ามันลูกมันเนาะนึกว่าจะเป็นลูกมันดิหั่นน่ะโอ้ออกตัวเดียวโอ้ดีอยู่บ่ต้องออกหลายดอกดีแล้วลูก ผ้าหยังบัดนี้ตั้งชื่อผ้าหยังบัด
พาด้วย
เออผ้ารวยเนาะลูกเนาะอืม โอ้พามาเบิ่งเนาะค่ะเพื่อนๆแฟนๆออกตัวนึงแล้วอันนั้นมันก็กินโลกยายใส่ว่าสิเอาโลกไว้ว่าซั่น เอาบ่ทันจ้อยย้าน
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวเมียตัวผู้
เออย้านนางกัดก็เลยบ่กล้าไปญาดว่าสิญาดเอาจังซั่นโอ้ยใส่ถุงมือบ่ทันนะซั่นญาด เอามาไว้ โอ้ตัวได้ลูก โทนตัวเดียว
สงสัยมันแก่แล้ว
มันแก่แล้วมันจะไม่มีลูกเยอะไงลูก ค่ะค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะออกตัวเดียวค่ะสรุปแล้ว ยายใสก็นั่งถ่านั่งรุ่นอยู่กับน้องเอิญว่าอันสิออกจากตัวว่าสินั่นซั่นเพิ่น ปูดออกมาเป็นโรคแล้วกินเอานำบ่ทันจ้าก็ว่าสิแย่งเอามาอยู่เอานำบ่ทันเพราะว่านางย้านนางกัด โอ้ตายๆๆๆๆเอา
โอ้ดีหางไม่กุด
พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
น้องกุดตรงนี้